เป็นผมบางค่ะจากกรรมพันธุ์ เครียดแบบกังวลเรื่องศีรษะล้านเพื่อนเพื่อนก็จะชอบแบบเฮ้ยหัวล้าน สวัสดีค่ะแจนนะคะพรเพ็ญพิริยะเสถียรกุลค่ะเป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ ปัญหาของแจนคือเป็นผมบางค่ะจากกรรมพันธุ์แล้วผมไม่ค่อยจะหนาแล้วก็ร่วงง่ายค่ะเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ผมค่อนข้างบาง กังวลนะคะเขาบอกว่าแบบมันค่อนข้างเจ็บก็มีการดูแลหลังทำยากพอถึงเวลาจริงๆคือคุณหมอมือเบามากแล้วก็แบบไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะกับใช้ชีวิตปกติยุ่งยากไหมไม่ค่ะก็คือเวลาออกไปไหนก็ใส่ผ้าคลุมคลุมหัวที่ทางคลินิกเตรียมมาให้ทำไมถึงตัดสินใจเพราะว่าพี่จุนคือหนูรู้จักอยู่แล้วแล้วเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่หัวเถิกแล้วศีรษะแบบล้านเหมือนหน้าเขาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าเขาไปทำอะไรมาเขาบอกเขาปลูกผมแนะนำหนูหน่อยคลินิกนะเขาก็เลยแนะนำที่นี่มา ส่วนตัวหนูอ่ะหนูโอเคหนูชอบเพราะว่าปลูกให้ข้างหน้าด้วยแล้วมันเวลาเรารัดผมอย่างเงี้ยมันเหมือนรู้สึกมีกรอบหน้ามากขึ้นค่ะแล้วผมข้างหลังเหมือนถ้าหนูยิ่งยาวมันก็อาจจะทำให้ดูหนาขึ้น อยากให้คนที่มีปัญหาศีรษะล้านหรือว่าศีรษะบางนะคะมาปลูกมันก็ดีสำหรับตัวเราด้วยไม่ต้องอายไม่ต้องมีคนมาล้อมันหมดปัญหาทั้งทางจิตเราด้วยที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวใครจะมาล้อเราผมบางใครจะมาเห็นเราไหมอะไรอย่างเงี้ย